เฮ็ดเจ้าขายกองเท่าใด เฟือง เฟืองงามหลาย อ้อกินแต่มะฮุ่ง ตะหลาดไรคำ ตอนสวย ไปโอเครื่องแล้วนี่เนาะ
แม่นแม่น
โอเครื่องก้อนละ5,000กีบ
โดย
ก็สองก้อนสองก้อน
ซื้อซองมา
ตะหลาดไรคำ
เออเคยมาวะ
อันใด
บ่เคยมาวะ
เออมา ไกลๆไปไกลมาอยู่ แต่บ่ได้เฮ็ดคลิปบ่เคยเฮ็ดคลิปมาซะนี่มาเฮ็ดคลิป ไก่หอยตอนเช้าคนคือสิหลายเนาะ
ตอนเช้าตื่นเต้นแม่นอยู่
เออ
เอา
หลายขนาด
ขอบใจแล้วล่ะ
โอ้ เฮ็ดใหม่ๆเนาะ เฮ็ดใหม่ๆเลย เห็ดงามๆหน่อไม้ หน่อไม้ขนาดเลย เฮ็ดเจ้าขายกองเท่าใด 10,000เนาะอ๋อ เออ อ๋อ งามๆเนาะใสๆเนาะ กอง10,000หน่อไม้หกวะนั่น หน่อไม้หกวะ หน่อไผ่เนาะโอ้หน่อไผ่ หน่อไผ่ทุกคน อันนี้มันเฮ็ดอันน่ะโอ้เฮ็ดกระด้างเนาะเฮ็ดธรรมชาติเหรอนะ อืม อันนี้กอง10,000ประมาณ40 บาท เงินไทย เอาน้ำเอานี่ เท่าใด อืม อ่ะกินน้ำ 5,000กีบ
หวานบ่อ้าย
เออก็ได้ วันอันนึงก็ได้ ตะหลาดไรคำมะฮุ่งบักใหญ่ๆ ใหญ่เลยมะอึก็มี อันนี้เครื่องนำเข้า เครื่องแห้ง บู๊หน่อไหล งามขนาดไหนใหม่ๆเลย ใหม่ๆเลย ไข่ซีนไข่เนื้อ มีเห็ดเฟืองเบิ่งงามๆ เห็ดเฟือง เฟืองงามหลาย อ้อกินแต่มะฮุ่งแซ่บๆ
มาเด้อมาเด้อ
แซ่บๆอ๋อเห็ดหูหนู งามขนาดเลย อืม นี่หน่อเหี้ย หน่อเหี้ยหน่อไผ่ อ้อไข่เนื้อหมู เนื้อหมู เนื้อหมูเนื้อหมูสดเนาะหมูพันเนาะหมูลาด หมูลาดว่ะ
หมู่บ้านเฮาเลี้ยงอ้าย
เออว่าเออหมู อืมอันนี้ผักกาดจอก ผักกาดจอกงามขนาดเลย มักเล่น ปลานิล ปลานิลอันนั้นปลา
ตัวใหญ่
อันนี้ปลาดุก ปลาดุกพัน อืม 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 โอ้ตะหลาดไรคำ
กินได้กับนี่
สดๆใหม่ๆ ไก่ป่า ตอนเช้าเป็นตอนเช้าคนหลาย